สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้เราจะมา แกะการ์ดกัน อันนี้เป็นการแกะการ์ดครั้งแรกเลยนะ อันนี้จะเป็นการ์ดสุ่มนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในเป็นยังไง แต่ว่าเราซื้อมาซองนึงเนี่ยมีหลายราคาเลยนะ 29 บาท 39 บาท แล้วก็อันนี้คือ 99 บาทแต่แพงหน่อย เพราะว่าอันนี้คือเป็นของ The Movie เนาะ แต่ว่าสุ่มส่วนใหญ่ที่เราเอามาเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของวันพีที่เราสะสมอยู่แล้วเนาะ ก็เลยจะมาแกะกันว่าข้างในจะเป็นยังไง อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ เราก็ซื้อมาอย่างละแบบที่ร้านเขาขายเลย แบบจริงๆแล้วอ่ะเขาขายแบบเนี้ยเป็นกล่องๆเลยนะ แบบถ้าคนเหมากล่องไปก็จะมีสิทธิ์ลุ้นหลายลายหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีความรู้เลยนะว่าแบบ มันมีกี่ลาย มันมีการ์ดใบพิเศษไหม อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีความรู้เลยนะ เพราะว่ารายละเอียดเนี่ย มันจะติดอยู่ที่กล่องที่มันเป็นกล่องเหมาอะเนอะ อันเนี้ยเขาเอามาขายปลีกแยก ซึ่งก็คิดว่าน่าจะของแท้นะ เพราะว่าก็มีตาแบบน้องอันนี้อยู่เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่ เราจะมาเริ่มจากซองแรกเนอะ ก็คือซองนี้ ก็คืออันนี้เป็นภาคเก่าเนอะ ก็เลยจะเริ่มกันที่ซองนี้ เบิกตัวกันไกลเนาะ นี่ มีหลายใบนะ ไม่แน่ใจว่ามีกี่ใบเนาะ เดี๋ยว ดูพร้อมกันเลยนะ โอเค ดึงมา เฮ้ย เปิดมาใบแรกก็แชงคูดแล้ว เรื่องนี้เราเป็นเมนหลายคนมากเลยนะ แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็มีคุณแชงด้วยนะ สี่จักรพรรดิ เฮ้ย ข้างหลังเขาก็จะเป็นรายละเอียดของตัวละครนะ แต่ว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ข้างหลังก็จะมีหลายลายเลย อันนี้จะเป็นแผนที่แบบ เอ้ย มันจะเป็นแผนที่แบบเขา อันนี้ของแชงคูด เป็นรายละเอียดภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะ เดี๋ยวลุ้นก่อน โอเค ใบที่สอง อุ้ย มีใบขอบเงาด้วยอ่ะ ยังไม่สปอยตัวเองนะ ปึ้ง น้องวัว อ๋อ ข้างหลังก็เป็นน้องวัว อ้าว แสดงว่าเมื่อกี้เราแอบสปอยตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะสิ งงนะ <laughs> อันนี้อุซป นี่เป็นตัวละครหลักของเรื่องเหมือนกันนะ เพราะว่าอยู่กลุ่มพระเอกเนาะ แล้วก็มีน้องคนนี้เป็นน้องหมู่บ้านเดียวกับโอซบเนาะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชื่อว่าอะไรเนาะ แล้วก็น้อง อู้ อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็น SR นะ หรือก็คือ Super Rare นั่นเองเนาะ ถ้าเป็น R เนี่ยก็คือน่าจะเป็น Rare ไหม น่าจะ Rare เฉยๆ แต่ว่าถ้าเป็น SR เนี่ยจะเป็น Super Rare น้องก็จะแบบเงาเงาแบบนี้ อุ้ยน่ารักมาก นี่คนละท่าด้วยนะ ในซองนึงเนี่ยก็จะมีให้ 5 การ์ดเลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะ มา ลุ้นซองต่อไป เอาซองนี้ละกันวันฟี่ ลูฟี่ โอเค ลูฟี่คือพระเอกของเรื่องนะ ก็คือเขาเป็นคนที่ทำให้เกิดเรื่อง One Piece เกิดขึ้นนะคะ ก็คาดหวังว่าจะได้โซโลที่เป็น main ของตัวเองนะคะ ถ้าใครถามว่าโซโลคือใคร นี่นะคะ พี่หัวเขียวคนนี้นะคะ คือ main ของอีฉันเองนะคะ ก็คาดหวังว่าจะได้สักซองหนึ่ง เป็น common ธรรมดาก็ได้ อู้ เปิดมาเป็นลูฟี่ อุ๊ย อุ๊ย งานดีมาก คือเนาะ อุ๊ย ทุกคนเราเห็นอะไรวิงวับวิงวับด้วยล่ะ ก็เป็นลูฟี่เนาะ แต่ก็จะเป็นแบบ rare ธรรมดาเนาะ เป็นเหมือนใบประกาศจับ ข้างหลังอะไรอะลุ้น iPad หรอ แปลไม่ออกนะ แต่ว่าก็เป็นลูฟี่น่ารักมาก อันนี้คือคูมะเนาะ มันก็เหมือนอยู่ใน rare อยู่นะ แต่ว่าเป็น rare บวกก็คือน่าจะหายากมากกว่าแบบ rare เฉยๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็น้องวิบวับวิบวับเนาะ โอ้ น้องคนนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่ว่าเป็นเผ่ามิง แล้วก็เผ่ามิงเนาะ ว้าว อุ๊ยอุ๊ย ถ้าซีรีส์นี้จะเป็น feel เหมือนใบประกาศจับหมดเลยนะ ดูข้างหลังอะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบแนะนำตัวละคร ไม่รู้เหมือนกันนะว่าข้างล่างมันคืออะไร แต่น่าจะแนะนำตัวละครไหม น้องอันนี้น่าจะเป็นชื่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแตกต่างจากแบบแรกเนาะ แบบแรกมันก็จะเป็น feel นี้ ข้างหลังก็จะเป็นแนะนำตัวละครแบบนี้ มันก็คนละแนว เฮ้ย แต่ว่าแบบนี้ก็น่ารักดีนะ เราว่ามันก็ มันก็คนละแบบอะดีคนละแบบ ต่อไป อันนี้ก็จะราคาแพงกว่าเพื่อนมา 10 บาทนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าแพงอะไร แต่ว่าเราก็ยังคาดหวังโซโลอยู่นะคะ ก็ถ้ายังไม่ได้โซโลก็จะกลับไปซื้อมาสุ่มใหม่นะคะ อาจจะเจอกันซีซั่น2ของการแกะการ์ดเนาะ อุ๊ย ขออภัยอีกครั้งนะคะ ตัวแรก ไอ ตัวแรกได้เป็นน้อง อุ้ยแต่ว่าได้เป็นแบบ R บวกเลยนะ ตัวแรกนี่ เราเคยได้น้องตัวนี้แล้วนะ แบบผ่านหูผ่านตา ทุกคนก็จะเห็นว่าแบบนี้คือแบบธรรมดา นี่ เราจำชื่อน้องไม่ได้นะคะ อย่าหาถามชื่อเนาะ อุ้ยทุกคน อุ้ย อุ้ย อุ้ยมีหลายใบอะ เฮ้ยทำไมมันเป็นประกายทุกใบเลยอะ อันนี้หลุด QC หรือเปล่าคะ ลืมเอาออกหรือเปล่าคะ หรือว่าจริงๆแล้วที่มันแพงขึ้นเพราะว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ ไปที่สอง ดูใบที่สองกันก่อน บลูคือ บุ๊กก็เป็นตัวละครหลักเหมือนกันนะคะ เป็นลูกเรือ ของลูฟี่เนาะ ฟึบ เอา คุณบรี ให้อันนี้มา2ใบ แต่ว่า อุ้ยได้ลูฟี่ด้วยนะ เป็นแบบ อุ้ยแล้วทำไมซองนี้มัน R บวกทุกใบเลยล่ะ หลุด QC หรือเปล่าพี่ชาย อุ้ยได้รอด้วย อุ้ย อุ้ยดีมาก ได้รอด้วย อุ้ยน่ารัก น่ารักจัง อุ้ยสองใบนี้ดี สองใบนี้ดีมาก เราชอบ เป็นเมนเหมือนกัน แต่ว่าเมนระดับรองนะ จะไม่นอกใจ อุ้ยแต่ซองนี้ อ๋อ เอ้า super rare กับ rare บวกไม่เหมือนกันนะทุกคนดูดิ อันนี้คือ super rare ส่วนอันนี้เป็น rare บวกเฉยๆ ต่างกันยังไงไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ ต่อไปซองสุดท้ายถัดดำดำดำซองนี้ที่มันแพงเนี่ย เราคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันทำเป็น the movie เนอะ ก็เลยคิดว่าน่าจะแพง เพราะเหตุเช่นนั้น โอเค โอเค ในซองก็จะเป็นเช่นนี้ อ้าว มีประมาณ3ใบ มีน้อยกว่าชาวบ้านด้วยนะ แต่แพงกว่านะ มันน่าจะต้องมีอะไรดีนะ คืออะไรอ่ะ เป็นกระดาษด้วยนะ กระดาษแบบแข็งๆอ่ะ แบบนี้ยังแข็งแรงกว่านะ แต่ว่าคนนี้เขาเคยเป็นจอมพลเนอะ ได้ซันจิ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลตัวละครเนอะ ซันจิก็เป็นลูกเรือเหมือนกัน อุ๊ย ผิดหวังอยู่นะ คือแบบ 99 บาทได้แค่นี้เองเหรอ อ๋อ เมื่อกี้คือด้านหลังทุกคน อันนี้คือด้านหน้า เมื่อกี้เผลอบอกว่าผิดหวังแล้วนะคะ เอ้า ได้เป็น SSR ด้วยนะทุกคน แต่ว่าไอติมไม่ค่อยปลื้มพี่เขาก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าโอ้โห ตอนแรกนึกว่าอันนี้คือข้างหน้านะ อันข้างหลังก็คือประวัติเนาะ จริงๆแล้วฝั่งนี้คือด้านหน้าเนาะ อันนี้ก็น่าจะ common เพราะว่า อ๋อ นี่ SR เนาะ แต่ว่าความรู้สึกของเราอะตัวการ์ดอะมันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนแบบนี้เนาะ เออ น่ารักดี น่ารักดี ถามว่าประทับใจอันไหนก็คือประทับใจซองที่3นะ ก็คือแบบประทับใจคู่นี้มาก น่ารักมาก ทุกคนล่ะชอบการ์ดอันไหน เอ้ย แล้วก็ทุกคนลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าอีฉันไม่ได้เมนจ้ะ ซื้อมาเยอะแยะแต่ไม่ได้เมนนะจ๊ะ เจอกันซีซั่น2เพราะว่าหาเมนจ้ะ บ๊ายบาย